ชักโครกเหม็น ชักโครกมีกลิ่นทำแบบนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินก็จะพาคุณผู้ชมมาทำการกำจัดกลิ่นครับกลิ่นในห้องน้ำหรือว่ากลิ่นชักโครกนะครับเวลามันเหม็นหรือว่ามันมีกลิ่นอับนะครับกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับเราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับ ด้วยวิธีง่ายๆครับคุณผู้ชมครับและไม่ยุ่งยากนะครับนี่ครับเพียงเราใช้สิ่งนี้ครับยาสีฟันหลอดเดียวครับสามารถทำให้ชักโครกของเราหอมได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนแน่นอนครับคุณผู้ชมครับไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำให้ห้องน้ำของเราไม่มีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นนะครับ เพียงเราใช้ ยาสีฟันครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับเพียงหลอดเดียวเนี่ยครับ ห้องน้ำของเราก็จะหอมสดชื่นได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราทำการเจาะรูครับ เจาะรูตรงก้นนะครับ เจาะรูทำไมครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราหาเชือกครับ ผูกไว้ครับ แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เรา ทำการใช้ครับ ก็คือใช้กรรไกรนะครับในการตัดครับ เราไม่ต้องตัดรูใหญ่นะครับ ตัดรูเล็กๆก็พอนะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ เราตัดไปเลยครับตัดให้ทั่วเลยครับ หรือว่าไม่อย่างนั้นก็ใช้คัตเตอร์ครับในการเจาะครับ เจาะไปเลยครับ นี่ครับ เราเจาะรูประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราไปแขวนข้างในชักโครกของเรานะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเราไปแขวนพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาแขวนข้างในนะครับข้างในโถชักโครกนะครับตรงที่กดน้ำนั่นเองนะครับ นี่ครับแขวนไว้ตรงนี้นะครับ ตรงที่เราจะกดน้ำหรือว่าปล่อยน้ำนะครับ เราผูกติดกับ ท่อนี้เลยนะครับ เวลาผูกนะครับผูกให้แน่นนะครับอย่าให้มันหลุดนะครับ ทำแบบนี้ได้เลยครับง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ ทำไปเลยครับนี่ครับเสร็จแล้วครับ เวลาเราแขวนหรือว่าเราผูกนะครับ ยาสีฟันของเราเราก็ จะปล่อยยาสีฟันลงไปน้ำก็จะไหลเข้ายาสีฟันเรานะครับ เสร็จแล้วให้เรามาทดลองครับ ทดลองกดนะครับ กดชักโครกครับ เวลาน้ำไหลออกมายาสีฟันของเราก็จะออกมาด้วยนะครับทำให้ห้องน้ำหรือว่าชักโครกของเรามีกลิ่นหอมสดชื่นตลอดนะครับ และไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอนครับคุณผู้ชมครับทำแบบนี้ได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ในการกำจัดกลิ่นเหม็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำหรือว่าในชักโครกของเราในวันนี้ครับพอเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ